หมายเลขสองคุณวิรัตพยุงวงศ์นะครับผมผมขออนุญาตเรียนแล้วก็ สี่กับห้าใช่ไหม หมายเลขเจ็ด
ว่ามาพี่เลย วันนี้เราจะออกทั้งจังหวัดนะครับแต่แต่เป็นจุดๆแล้วแต่ที่ไหนขอมานะครับขอมาก็จะจัดเป็นประชาชนชาวปทุมธานีได้ นะเราน่าจะสามารถหยุดยั้งได้ เดี๋ยวรอสัมภาษณ์เหมือนเดิมนะฮะแต่ต้องความถี่กว่าเดิมแล้วก็เน้นในจุดเสี่ยงมากกว่าเดิม นะครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเราทั่วไปแบบทั่วไปแต่วันนี้เนี่ยจุดเสี่ยงนะอยู่ในแรงงานแรงงานต่างชาติที่เข้ามาด้วยของบริษัทคีน นะซึ่งได้รับการรับรองนะฮะหลายๆส่วนนะทั่วโลกรับรองแล้วก็เราได้ใช้ได้ผลแต่ตัวนี้เนี่ยต้องฉีดพ่นกับเครื่องเครื่องไฟฟ้า นะในส่วนผสม นะฮะที่ออกมาอยู่ที่เจ็ดสิบสองรายแล้วก็มีเสียชีวิตไปแล้วสองราย นะครับแล้วก็เรามีติดเพิ่มอีกทุกวัน นะวันละ หนึ่งถึงสอง ราย นะอันนี้อันนี้ก็ลังยังต้องดูกันต่อไป นะแต่ผมมั่นว่าสภาพเนี่ยนะฮะสภาพปัญหาเนี่ยมันคืออะไร นะฮะเมื่อโควิดมาระบาดรอบสองเนี่ย ถูกไหมอันนี้คือโควิดระบาดรอบสองนะครับแต่ขณะเดียวกันเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคงไม่ได้ นะฮะในปีที่แล้วมาเนี่ยพอเริ่มระบาดจากกรุงเทพเนี่ยทีมงานครอบครัวคนรักปทุมเราเนี่ยเราได้ระดมทั้งเครื่องฉีดทั้งเครื่องพ่นภายในนอกอาคารนะฮะแล้วก็ตะเวนฉีดทั้งหมดทุกโรงเรียนที่อยู่ตะเข็บชายแดนแนวติดต่อกรุงเทพแล้วมันก็ได้ผลมาแล้วในการที่สกัดกั้นจนปทุมธานีเนี่ยพ้นจากโควิดแต่ครั้งนี้นะมันลามเข้ามาแล้ว นะครับแล้วก็แนวโน้มก็ยังจะติดต่อไปอีกเพราะนั้นสถานการณ์มันต่างกันแล้ว นะครับเพราะนั้นจำเป็นที่เราต้องออกมาเพื่อสกัดกั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีงบประมาณอะไรก็ตามเราก็ต้องพยายามที่ทำเพื่อไม่ให้ไปติดต่อกับพี่น้องประชาชน นะครับเพื่อความปลอดภัย
งบนี่คืองบ มันเป็นงบส่วนตัวเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นเป็นส่วนตัวของครอบครัวคนรักปทุมเราที่ช่วยช่วยกันน้องๆ
ค่ะ
ช่วยช่วยกัน นะครับแล้วก็มีผู้บริหารผู้บริจาคมาเพราะว่าน้ำยาละตัวเนี่ยไม่ใช่ถูก
ค่ะ
นะครับอย่างตัวของบริษัทคลีนนั่นนะถังหนึ่งถึง แปดพัน บาท นะครับแต่น้ำยาตัวเนี้ยอย่างขวดหนึ่งเนี่ยนะผสมน้ำได้จริงแต่ผสมฉีดนอกอาคารเนี่ยต้อง สองพัน บาทประมาณนะฮะ สองพัน บาท
ก็คือเรา
นะครับแต่เราก็จะทำต่อไปทั้งจังหวัดปทุม
ก็คือเราจะจัดกำลังคนไปฉีดพ่นตามอาคารใช่ไหมคะ
นะครับ ทั้งหมดแบบที่เคยเคยเคยทำนะฮะแล้วก็น้องๆที่อยู่ในทีมครอบครัวรักปทุมเนี่ยมีประสบการณ์ในการฉีดพ่นมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้
อันนี้จะเน้นเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าทุกพื้นที่ใน
ทุกพื้นที่ที่ขอมานะครับที่ขอมา
ค่ะ
ให้ให้พี่น้องประชาชนขอมาหน่อยแล้วทำหนังสือมานิดนึง
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะ มีปัญหาว่าเราไปทำโดยเผด็จการอะไรต่างๆนะครับ อันนี้
ท่านครับตอนนี้การเลือกตั้งเนี่ยผลมันออกมาแล้วว่าคนปทุมตัดสินใจเลือกแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่คนปทุมคาดหวังคือ มันเจอวิกฤตตอนนี้ในฐานะท่านเป็นว่าที่นายกอบจตอนนี้อยากจะขอ วิงวอนไปถึงคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการรับรองผลยังไงบ้างครับ
คือคือในภาวะสงครามเนี่ยผมเรียนก่อนนะเราต้องถือว่าตอนนี้ภาวะสงครามโควิดแต่มันจะเกิดช่องว่างเนี่ย นะครับมันเกิดช่องว่างในการในการต่อสู้กับสงครามเนี่ย ผมว่ามันจะเกิดผลเสียต่อพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นเพราะนั้นผมมองว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลือกตั้งเป็นต้นมาเนี่ยสถิติมันมีอยู่แล้วไม่ใช่อยู่ๆเรามายกตัวอย่างขึ้นมาลอยๆ นะฮะตั้งแต่วันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมาเนี่ยมีถึงเจ็ดสิบสองราย นะครับแล้วก็ยังมีติดอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีเสียชีวิตเพราะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยช่องว่างให้เป็นแบบนี้เนี่ยผลเสียมันจะเกิดกับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะปทุมธานีแต่มันทุกจังหวัดนะโดยเฉพาะจังหวัดที่มีการระบาดอย่างร้ายแรงเข้าไปแล้วนะครับถึงจะไปให้คนอยู่บ้านอะไรต่างๆแต่เราไม่มีการระวังป้องกันไม่มีเชื้อผมว่ามันไม่ได้ นะถึงได้ตอนนี้เราถึงได้ผมได้เริ่มต้นเอาใหม่ย้อนใหม่จากปีที่แล้วที่ทำกันมานะเอามาทำใหม่ นะเพื่อเพื่อว่าให้ปทุมเนี่ยปลอดจากโควิดจริงๆ
ถ้าหากว่ามีการรับรองหรือว่าการได้เข้าไปนั่งบริหารเนี่ยการสั่งงานเครื่องไม้เครื่องมือมันจะพร้อมกว่านี้ใช่ไหมครับ
มันต้องพร้อมมาแน่นอนนะครับเพราะว่าทางอบจเนี่ยมีรถน้ำมีอุปกรณ์ต่างๆที่จะสนับสนุนได้แต่ตอนนี้เราไม่สามารถเอามาใช้ได้ นะฮะกำลังคนต่างๆเราก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้ นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นอุปกรณ์ที่มันจะเสริมเนี่ยเราก็ต้องหามาเองในส่วนของที่เราทำได้เท่าที่เราจะทำได้ นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเค